The Street Ratchada นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าอลิสจะพาไปดูอะไรพิเศษพิเศษที่ห้างนี้กันนะ เรามาถึงที่ชั้น ห้า The Street Ratchada แล้วค่ะ
ที่นี่เขาเปิดนะครับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ทุกอย่างเนี่ยถ้ามันมีชีวิตมันจะมีเสียงจริงๆเอออันนี้เราก็เพิ่งมา รับความรู้สึกผ่านเสียงยังไงฟังเสียงยิ่งมันมีความถี่แบบต่ำๆมากๆมันจะมีคลื่นค่อนข้างเยอะอันนี้ปลาจระเข้นะครับ
วาดเป็นลายอะไรบอกคุณครูสิคะ สวัสดีค่ะวันนี้ Alice Lock Pao พาทุกคนมาเที่ยวที่ห้าง The Street Ratchada นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าอลิสจะพาไปดูอะไรพิเศษพิเศษที่ห้างนี้กันนะ ตามมาดูเลยค่ะ ตอนนี้ที่เรายืนอยู่นะคะ ก็เป็นชั้นหนึ่งเข้ามาปั๊บก็จะมาเจอร้านโมชิโมชิร้านที่ทุกคนรู้จักกันดี ราคาย่อมเยาของน่ารักน่ารักอลิสช็อปอะไรมาอลิสช็อปยางลบเจ้าหญิงมาหนึ่งชิ้น เดี๋ยวอลิสพาไปเดินที่อื่นต่อ ไหนนะ อ้าว มาบูธนี่ดีกว่า เซลล์อะไร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือรองเท้ามีหลายแบรนด์มากเลยนะคะ sale up to แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีแบรนด์ Adidas Nike Reebok Asics New Balance ถ้าใครสายรองเท้ากีฬาต้องแวะมาดู แนะนำอลิสพามาดูร้านขนมเฉยเลยค่ะ อันนี้เป็นร้านขนมนะคะ เป็นขนมนำเข้า อันนี้คือช็อกโกบอลกระเป๋าเจ้าหญิงหนูมีแล้ว อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตนะคะ นี่ก็ขายดี ขนมเด็กน้อย นี่คือถั่วลันเตา ถ้าใครสนใจร้านขนมก็แวะมาร้านนี้ได้เลย อลิสพาไปดูตรงนู้นหน่อยได้ไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นร้านอมารีค่ะ เป็นเครื่องหอม ที่นี่มีชาวต่างชาติก็จะสนใจเครื่องหอมประเภทนี้ เข้าโครงการคนละครึ่งด้วยนะคะ รองเท้ารองเท้าแบรนด์เก่าแก่แล้วเนาะ ใครๆก็รู้จักแบรนด์เทวินหนังแท้ นี่ค่ะ แม่บ้านยุคใหม่ จะชอบช็อปกันมากเลยชามแก้ว ฝั่งนี้ก็เป็นเสื้อโคเรียค่ะ เซลล์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะไปไหนดี เราไปชั้นบนกันดูไหม อ่ะ ด้านหน้ามีร้านมินิโซ บอกเลยว่าร้านนี้นี่ตอบโจทย์ทุกกลุ่มลูกค้ามีทุกห้าง เดอะสตรีทก็มีนะคะ อยู่ชั้นหนึ่งด้านในสุดมินิโซก่อนขึ้นบันไดเลื่อน เซลล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รู้สึกตอนนี้ทุกร้านเซลล์หมดเลยนะกำลังจะอยู่ในช่วงของซัมเมอร์เนาะทุกร้านเซลล์กระจาย gift shop เบตเตอร์เลตก็มีนะคะ หมอมาชอบช็อปมากเมื่อก่อนเนี่ย อันนี้สนใจกิ๊บไหมคะ กิ๊บเด็กน้อย ยี่สิบเก้าบาท สามสิบเก้าบาทนะคะ ตึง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  ตึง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  อาหารด้านนี้ก็มีเนี่ย โออิชิราเมง เบอร์เกอร์คิง ขึ้นมาอยู่ที่ชั้นสองแล้วนะคะ ก็จะมีโซนฝั่งนี้เป็นเกี่ยวกับสัตว์นะคะ ของใช้ต่างๆ น่ารักน่ารัก แล้วก็จะมีมิสเตอร์ ดี ไอ วาย ด้วย ชั้นนี้ก็เดินเล่นกันเพลินๆไปเลย มีของใช้ของช็อปเสื้อผ้าของใช้เพียบเถินเถินเถิน เดินมาทางนี้ค่ะ ค่ะอันนี้อยู่ชั้นสาม ชั้นสามเป็นเกี่ยวกับหนังสือนะคะ หนังสือเก่าหนังสือใหม่รวบรวมอยู่ในชั้นนี้หมด เป็นหนังสือการ์ตูน เดี๋ยวหนูโตหนูอ่านเป็นหนูมาเลือกซื้อได้เลยนะคะ ใช่ อลิสอยากดูให้อลิสดูหน่อย เพราะว่าต้องซื้อไปก่อน อลิสช่วงนี้โตขึ้นเยอะก็เริ่มสนใจหนังสือมากขึ้นนะคะ นี้เรามาอยู่ชั้นสี่แล้ว ชั้นสี่ก็จะเป็นร้านอาหารและตู้เกมของเด็กๆนะคะ เอาไปดูไปดู อันนี้เด็กโตเขาเล่นนะลูก อันนี้เป็นโบลิ่ง ฝั่งนี้จะเป็นร้านอาหารหมดเลยนะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกจะเงียบๆนิดนึง คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ใกล้จะถึงจุดที่ Alice Lock Pao ตั้งใจจะพาไปแล้ว เดี๋ยวต้องไปชมกัน เย้ เรามาถึงที่ชั้นห้า The Street Ratchada แล้วค่ะ ที่ตรงนี้ก็คือ NSM Science Square ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกันนะคะ เริ่มจากจุดลงทะเบียนก่อน อ่า รู้สึกว่าค่าเข้าชมมันเข้าฟรีนะ เดี๋ยวเราลองไปดูก่อน มีค่าเข้าไหมคะ โซนทั่วไป
โปรโมชั่นนะคะ ผู้ใหญ่เข้าชมฟรีค่ะ เด็กเข้าชมฟรีอยู่แล้วนะคะ
อ๋อ โอ้ใจเย็นค่ะ
ตอนนี้นะครับเรามาถึงศูนย์วิทยาศาสตร์นะ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวอ่านผิดอ๋อเรามาถึงจัตุรัสวิทยาศาสตร์อพวชนะ The Street ตรงนี้จะเป็นเหมือนกับศูนย์การเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะครับเข้าชมฟรีแต่จะมีกิจกรรมอยู่ประมาณสี่แบบในแต่ละวันนะแต่ต้องจองคิวผ่านเว็บไซต์นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้แล้วก็จองกิจกรรมเข้ามาเขาให้เข้าไปเรียนรู้ได้ทีละสามครอบครัวนะครับส่วนกิจกรรมทั่วๆไปเนี่ยเข้าชมฟรีนะไม่เสียตังค์นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะ นี่ครับเด็กๆมาเยอะเลยข้างในเดี๋ยวเรามาดูนี่มีอะไรบ้าง นี่นะครับเป็นกิจกรรมจัตุรัสวิทยาศาสตร์ณ The Street Ratchada นี่จะมีการประดิษฐ์สุดท้าทายอันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อชุด การทดลองแสนสนุกกับวิทยาศาสตร์รอบตัวอันนี้สองร้อยบาทแล้วก็สวมบทบาทเป็นนักอนุกรมวิธานแห่งแรกในประเทศไทยอันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทแล้วก็ผสมผสานศิลปะวิทยาศาสตร์สำหรับหนูน้อยหนึ่งร้อยบาทต่อคนอันนี้คือได้เด็กหนึ่งคนแล้วก็ผู้ใหญ่หนึ่งคนนะครับอลิสวันนี้ดูกิจกรรมนี้นะครับผสมผสานวิทยาศาสตร์และศิลปะสำหรับหนูน้อยนะครับเดี๋ยวอลิสจะเข้าไปทำกิจกรรมอันนี้นะครับที่นี่เขาเปิดนะครับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะอย่างเดียวเวลา เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับนี่มีอะไรตรงนี้จะเป็นการประดิษฐ์ของน้องๆนะเป็นพวกแบบของ ดี ไอ วาย จากกระดาษนี่ผสมสีก็จะน่าจะประมาณนี้เนอะใช่ปะไม่แน่ใจ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะ อันนี้มันจะเกี่ยวกับเสียงนะครับ ทีเนี้ยโลกขับเคลื่อนด้วยเสียงนะทำไมอ่ะ สิ่งที่ทำให้เรารู้ว่ายังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ก็คือเสียง คือทุกอย่างบนโลกนะมันเคลื่อนไหวเคลื่อนที่มันจะมีเสียงเหมือนธารน้ำเนี่ยน้ำไหลมันก็มีเสียงนะเคลื่อนที่อยู่นะก็มีชีวิต นกเนี้ยขยับตัวร้องก็มีชีวิตจราจรก็มีเสียงนะรถเสียงแต่ฟ้าผ่าเสียงลมทุกอย่างเนี่ยถ้ามันมีชีวิตมันจะมีเสียงจริงๆเออนี่เราก็เพิ่งมาคิดนะเออจริงเนี้ยในป่ามันยังมีเสียงเลยคนเล่นดนตรีเสียงนี่สำคัญกับเรานะ เออจริงนะศาสตร์ของเสียงตรงนี้นะครับก็คือเอาปากเข้าไปตรงนี้นะช่องนี้นะแล้วพูดแล้วมันก็ออกฝั่งนู้น เสียงมันก็เดินทางตามปล่องนี้ลงไปอ่าสีน้ำเงินก็เป็นเหมือนกับประตูทางเข้าเนอะ เสียงความรู้สึกและสุนทรียภาพนี้เป็นระนาดเป็นเครื่องดนตรี
ตีสองอันสิลูก
รับความรู้สึกผ่านเสียงยังไงฟังเสียง อ๋อ สัมผัสตรงนี้แล้วก็แล้วก็กดนี้เฉลย อ๋อเสียงกินนะครับอันนี้กินอะไรอ่ะมันเหมือนอะไรกรอบๆนะอันนี้เสียงซ่าๆนะแล้วดูเฉลยโอ้นี่เสียงทำอาหารนะ เสียงกระทะนะเหมือนให้เราทายนะ เออสนุกดีเฮ้ยนี่เสียงอะไรอ่ะ เรือปะ รินน้ำอ๋อเทน้ำนี่ เออตรงนี้มันแบบเหมือนกับเราเทเองจริงๆเลยนะเนี่ยดีมากเลย ต่อไปดูเป็นอะไร คลื่นเสียงเปลี่ยนความรู้สึกลองดูนะครับแต่ละอันเสียงไม่เหมือนกันนะมันมีห้าอันคลื่นอัลฟา ผ่อนคลายโอ้ อันนี้คลื่นเสียงแบบเดลต้า อันนี้ทีต้านะครับ เสียงมันเหมือนไกลๆกังวานอยู่ในที่กว้างๆอันนี้ใช้ความรู้สึกนะครับต่อไป อันนี้อะไรอ๋อนี่เป็นดนตรีนะจะเป็น C minor C major เนี่ย D F อะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้เป็น เหมือนคีย์เสียงของดนตรีเนอะ มันจะให้ความรู้สึกต่างกัน โอ้เจ๋งดีอันนี้อะไรเอ่ยคืออะไรแยกอารมณ์จากเสียงพูดภาษาไทยอ๋อก็คือว่าเวลาเราพูดนะครับเสียงดังเสียงเบาอะไรเงี้ยก็จะบอกว่าอารมณ์อยู่ประมาณไหนความรู้สึกอยู่ประมาณไหนโกรธไม่โกรธอะไรประมาณนี้ อันนี้ท่อเสียงนะครับลองใช้แผ่นตีป่องแต่ละอันฟังเกิดเสียงอ๋อใช้แผ่นนี่ อ๋อแต่ละอันเสียงมันจะไม่เหมือนกันนะครับเกิดจากการเคลื่อนที่ของเสียงที่มันมีความซับซ้อน
เสียงดังไหมคะ สีไหนเสียงดังที่สุดคะ
อลิส เละพอดีอลิสตีอย่างเดียวอลิสเลิก
พอมีเสียง
โอ้โหโอ้โห
ทดสอบเสียงค่ะ พอเสียงดัง
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ เสียงดังปุ๊บ
เหรออันนี้ทดสอบเสียงไม่ได้แบบทำ
โฟมก็จะเด้ง
ทำให้พัง อันนี้คลื่นนิ่งนะครับเป็นไงอ๋อนี่จะเป็นเหมือนคลื่นนะอันนี้มันจะเคลื่อนที่นะอ๋อปรับได้เร่งได้ อันนี้ยกตัวสูงขึ้นหนึ่งร้อยยี่สิบสูงสุดหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบมันก็จะนิ่งละ ยิ่งมันมีความถี่แบบต่ำๆมากๆมันจะมีคลื่นค่อนข้างเยอะ สูงมันไม่ค่อยได้ยินนะแต่ถ้าคลื่นมันต่ำๆมันจะได้ยินเสียงประมาณนี้นะเสียงเกิดจากการสั่นอันนี้จะเป็นกีตาร์นะกีตาร์นี่คืออะไร เล่นไง อ๋อเสียงนะคืออะไรอ่ะ อันนี้มันน่าจะเสียนะมันขาดไปเส้นหนึ่งเสียงเปลี่ยนเป็นคลื่นนะครับ โอ้โหวันนี้ชอบเลยโอ้โอ้โห วันนี้ชอบแบบนี้ โอ้โห อันนี้ชอบมาก อันนี้ชอบทำลาย คุณสมบัติของคลื่นเสียงครับอ๋อนี่คลื่นเสียงเป็นนี้ อีกอันหนึ่ง อ๋อ อะไรขวางมันจะทีๆอย่างนี้ อ๋อเสียงจะทำให้มีคลื่นนะครับไปกระทบอะไรมันก็จะเกิดแรงสั่นเราได้ยินเสียงได้อย่างไรนะครับเป็นนี้เป็นเหมือนกับการจำลองภายในหูของเรานะว่ามันเกิดจากอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นอะไรหน้าสื่อเสียง อ๋อนี่ครับประหลาดใจอ้าปากตาโตมีความสุขยิ้มเห็นฟัน กลัวอ้าปากค้างเห็นฟันขมวดคิ้วอันนี้จะเกี่ยวกับใบหน้านะครับเสียงที่มันออกมาจากร่างกายเรามีให้เราเล่นด้วยนะตรงนี้อ่าเราทำเสียงอะไรเรามันก็จะจำลองออกมาเออเจ๋งดี โอ้อันนี้มันเป็นเหมือนกับเสียงของเพื่อนร่วมโลกคือนะครับมี เสียงสัตว์ต่างๆเสียงสัตว์นอกฤดูกาลไม่รู้เล่นยังไง นี่อะไรเคยได้ยินเสียงของฉันไหมเป็นเสียงของสัตว์ต่างๆนะครับมันก็จะมีนกอีโก้ง ชะนีนกกางเขนโลมาแถบเป็นเสียงที่เราไม่ค่อยได้ยินนะเดี๋ยวลองดูวาฬเพชฌฆาต โอ้โหไม่เคยได้ยินเลย อืมแปลกมาก โลมาแถบนี่ก็ไม่เคยได้ยิน อ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้กันอันนี้อะไร จักจั่นนะครับชิคาด้านะ นี่ของจริงนะเขามาสตาร์ฟไว้ เดี๋ยวเรามาดูอีกจุดหนึ่งนะตรงนี้จะเป็นนกที่เขามาสตาร์ฟไว้นะครับนกกรงระดกนะครับนี่เด็กๆไม่เคยเห็นแน่นอนนะ อ๋อเสียงนี้เคยได้ยินนะ อันนี้ถี่ อ๋อมันคือความถี่ของเสียง เนี่ยแล้วก็นี่อะไรนกกวักนะครับน่ารักนะตัวเล็กนิดเดียวเอง นี้ลิงลิงแสมนะ ดูดิเขาสตาร์ฟไป เสียงดังมากเลยโอ้ นี่อันนี้น่ากลัวมากเลยอันนี้คือ เสือโคร่งนะครับโอ้โหตัวมันใหญ่มากเลยอ่ะมันกระโดดดูดิโอ้โหถ้ามันกระโจนเข้ามาหาดูดิ น่ากลัวมากเลยอ่ะไม่รู้ว่าตัวมันใหญ่ขนาดนี้เลย เดี๋ยวพวกนี้จะน่ากลัว อ๋อเขาทำเสียงเบาๆนะ แล้วก็อันนี้ช้างนะลูกช้างเกียร์คือพวกนี้มันจะมีเสียงนะกดเนี่ยลงไป เอ่อเสียงจะประมาณนี้นะครับตรงนี้เป็นด้านนอกนะเดี๋ยวเรามาดูว่าด้านนอกมีอะไรบ้างนะครับตัวใหญ่จะเป็นพวกสัตว์ที่เขามาเหมือนสตาฟไว้อะตัวนี้เป็นนกแก้วโกลเด้นนะนี่เหมือนมากเลยอ่ะมีขนด้วยอันนี้อะไรเอ่ยปลากดเกราะนะครับไม่รู้ว่าของจริงหรือเปล่านะแต่เหมือนมากเลยเหมือนเขาสตาฟไว้อะนะครับปลากดเกาะเป็นปลาต่างถิ่นจากอเมริกาใต้นะครับเดี๋ยวลองไปดูตรงนู้นนะอันนี้เป็นนกแก้วโนรีแคทเทอริงนะครับสวยนะปีกมันจะเล็กๆนะตัวนี้สีแดงไปดูตัวนี้อะไร ปลาเสือพ่นน้ำอาศัยได้ทั้งน้ำเค็มและน้ำกร่อยมีความสามารถในการล่าเหยื่อที่อยู่เหนือน้ำโดยการใช้การพ่นน้ำออกจากปากเพื่อให้เหยื่อตกในน้ำแล้วกินเป็นอาหาร อันนี้เป็นกวางนะ ยีราฟของจริงนะเนี่ยสตาฟไว้อะนี่ลูกยีราฟนะ อันนี้ปลาจระเข้นะครับปลาจระเข้เป็นปลาขนาดใหญ่ที่มีปากคล้ายกับจระเข้ลำตัวจรวดหางคล้ายปลาเป็นปลาพื้นเมืองของสหรัฐอเมริกาเมื่อโตเต็มวัยจะยาวสามร้อยห้าสิบเซนติเมตรน้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลกรัมมีการนำมาเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม และเริ่มหลุดสู่แหล่งน้ำธรรมชาติของไทยโอ้โห สามร้อยห้าสิบเซนติเมตรนี่สามเมตรกว่าๆนะโอ้โหใหญ่นะ ปลาจระเข้นะ เดี๋ยวดูนี่อะไร นี่อะไรอ่ะหอยเจดีอ๋อ นี่ หอยเจดีที่เขาไม่ได้ติดข้อมูลไว้โอ้โหปูปูใหญ่มากเลยนี่ปูอะไรเนี่ยปูทะเลหรือปูดำนะครับนี่ มีกระดองกลมเป็นวงรีรูปไข่สีดำปนแดงหรือสีน้ำตาลแก่มีส่วนหัวและอกรวมกันลำตัวของปูเป็นแผ่นบางเรียกว่าจับปิ้งครับอยู่ตรงใต้กระดองปูใบอันนี้ก็ไม่มีข้อมูลนะ ปูอะไรอันนี้น่าจะใส่ในส้มตำอ่ะปูแสมน่าจะใช่นะใส่ในส้มตำอันนี้นกกระจอกเทศนะครับ แล้วก็เหมือนกับตามันเข้าลูกแก้วมาทำมาดูตรงนี้อะไรอืมหมีตัวใหญ่มากเลยลำยืน โอ้โหใหญ่มากอะสูงประมาณสองเมตรกว่าเนี่ยน่ากลัวนะเนี่ย อ๋อนี่คือนิทรรศการคืนชีวิตให้ซากสัตว์อ๋อสัตว์เป็นของจริงนะแล้วเขานำมาสตาร์ไว้ผู้ปกครองมารอตรงนี้ได้นะครับเวลาพาลูกหลานมาเล่นนะอันนี้เกี่ยวกับอะไร อันนี้จะเป็นเหมือนกับลูกบอลอะไรเอ่ย อันนี้คืออะไรครับ
จะเป็นลูกบอลแล้วก็มีรางให้วางค่ะ ซึ่งอ่าตัวรางอะค่ะจะจะมีโค้งมีเว้าไงค่ะก็คือจะส่งผลต่อความเร็วของลูกบอล
อ๋ออันนี้นะครับเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเหมือนกับให้น้องๆเรียนรู้ถึงความเร็วของลูกบอลนะเวลาลงมา
เพราะว่าแต่ละอันจะไม่เหมือนกันค่ะน้องๆก็จะได้เรียนรู้ว่าความโค้งแบบนี้โค้งแบบนี้จะอ่าได้การเคลื่อนที่ของบอลที่ต่างกันนะ
อ๋อครับ อ๋ออันนี้เป็นเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของวัตถุประมาณนี้
คือแต่ละอันจะไม่เหมือนกัน
แบบนี้เหมือนเนินอันนั้นจะเป็นเหมือนตีลังกาอันนั้นเป็นเหมือนกับเลขาคณิตโอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวลิศเล่นละอ่าลิศเล่น อ่ะปีนขึ้นไป โอ้โห โอ้ อืม โอ้โหลิศเก่งมากเลย โอเค อ่ะเดี๋ยวลิศจะไปลองเล่นอันนู้นนะครับอันนู้นจะสูงนิดนึงนะไม่รู้ถึงเปล่าแค่นั้นแหละลูก อืมความเร็วนะครับเนี่ยมันจะมีนะแบบอย่างนี้ นี่นะครับอลิสมาเล่นกิจกรรมอยู่นะจะเป็นพวกตัวต่อเลโก้ เล่นตอกตะปูอยู่นะที่นี่ดีนะ
<laughs> ว่าเหรอ
วาดเป็นลายอะไรบอกคุณครูสิคะ ไม่ไม่ไม่ต้องเขินค่ะลูก
เอาเอาหลบทำไมล่ะเอาหลบทำไมล่ะคะ
ไม่เป็นไรค่ะลูก
วาดตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องหลบค่ะอ่าไม่ต้องหลบนะ
คุณครูใจดีค่ะเออ
เอ๊ะปากกาไม่ค่อยติดหรือเปล่า
เป็น วาดวาดเป็นตัวอะไรคะลูก
ขอปากกาด้ามลายก่อน อ่ะไปดูลองปากกานี้ซิทำไมดูปากกาของหนูมันดูไม่มีเปลี่ยนเปลี่ยนปากกานะคะขอบคุณค่ะ
เป็นรถ ขอบคุณค่ะครูยังลูก
เพราะค่ะ มันคลายก็ได้ออกทดลองวิทยาศาสตร์ค่ะ
อ่าชัดขึ้นใช่ไหม อ่าวาดเสร็จแล้วใช่ไหมครับโอเคครับเดี๋ยวรอน้องสักครู่นึงนะ
เป็นลายอะไรคะลูก ฮานิตวาดลายอะไรลูก
หนึ่งด้ามก็คือด้ามที่ลายไม่ชัดอ่าเราจะใช้ปากกาด้ามลายไม่ชัดนะ ลายไม่ชัดอันไหนครับอันนี้แหละอันนี้แหละค่ะใช่แล้วอันนี้แหละอ่าวาดลงไปในนี้ได้เลย วาดลงไปในกระดาษกรองที่เราเจาะรูได้เลยครับวาดอะไรลงไปก็ได้แนะนำว่ารอบๆกระดาษกรองเลยก็ดีครับเพราะเวลาทำการทดลองมาแล้วมันจะสวยงามเลย วาดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเสร็จแล้วก็ปิดฝาได้เลยค่ะ ถ้าถ้าเสร็จแล้วปิดฝาได้เลยอ่าถ้าใครวาดเสร็จแล้วปิดฝาได้เลย แต่ทีนี้
เดี๋ยวเราฟังคุณครูก่อนนะคะ
โอเคอ่ะทีนี้เดี๋ยวพี่จะเพิ่มความยากของเราในการทดลองที่สองโดยการที่พี่จะให้เด็กๆใช้กระดาษชงกาแฟแผ่นนี้อ่าใช้กระดาษชงกาแฟแผ่นนี้นะม้วนเป็นกรวยคล้ายๆกับกรวยไอติมอ่าทำได้ไหมทำได้ไหมทำได้ไหม
มามา
ม้วนเป็นกรวยคล้ายๆกับกรวยไอศกรีมของเราอ่าลองดูซิ
มามาช่วยค่ะ ขอกระดาษ
ทำได้ไหมคะอ่าให้คุณแม่ช่วยให้คุณแม่ช่วย
ให้ ให้คุณครูช่วยหน่อยได้ไหมคะให้คุณครูม้วน
อ่าได้ครับแบบนี้ได้เลยอ่าโอเคเดี๋ยว
ให้อลิสให้คุณครูช่วยม้วน
ช่วยอ่ะเดี๋ยวครูช่วยนะเดี๋ยวเราจะม้วนเป็นโคนไอศครีมกันนะม้วนแบบนี้ อ่าอุ้ยเป็นโคนไอศครีมนะคะแบบนี้ ได้ไหมครับแบบนี้ อ่าหนูจับเอาไว้นะหนูจับเอาไว้อย่าให้อย่าให้มันอย่าให้มันหลุด มันหลุดอ่าหนูจับตรงนี้ไว้ก็ได้ค่ะหนูจับตรงนี้ไว้อ่าจับแบบนี้ไว้ อ่า ถ้าเด็กๆได้แบบเป็นโคนไอศครีมเสร็จแล้ว ให้เด็กๆหงายโคนที่
ไหน อลิสเล่นครบทุกอย่างเลยนะคะ เอ๊ะ ผลงานอลิสที่อลิสต่อจิ๊กซอว์อยู่ไหนนะ โอ้โห ไหนชูขึ้นมาหน่อยค่ะ อ่า
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ เอาใหม่
อันนี้เอาใหม่
ใส่ให้ถูกช่องนะคะ โอ้ เยี่ยมค่ะ แยกให้ถูกสี โอเค สนุกไหมคะลิส ชอบไหมคะลูก ชอบค่ะ ชอบค่ะ เยี่ยมเลย
ตรงนี้จะเป็นเหมือนโซนกิจกรรมนะครับอลิสเล่นน่าจะเป็นอันนี้นะความลับของสีดำที่เขาบอกว่าคือเราจะผสมสีไงให้มันออกมาเป็นสีดำสีดำมันไม่ได้เป็นสีที่เกิดขึ้นมาเองง่ายๆนะ มันเป็นสีที่มันถูกผสมขึ้นมานะแม่สีมันจะเป็นพวกเขียวเหลืองแดงผสมให้มันออกมาเป็นสีดำนะต้องอันนี้ต้องจ่ายตังค์นะครับในแต่ละเดือนนะนี่มันจะมีเนี่ยจะมีบอกว่าช่วง สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงมีอะไรบ้างนะครับวันที่หนึ่งถึงหกจะแบ่งตามนี้ไปนะครับเรามาดูกันตรงนี้เป็นอะไรอลิสคงจะเล่นตรงนั้นนานอ๋ออันนี้เป็นเหมือนฟิล์มอัลตราซาวน์นะครับ มีหลายแบบอ๋อวางตรงนี้แล้วก็มันจะขึ้นมาตรงนี้ เป็นภาพอัลตราซาวน์นะเกี่ยวกับการตั้งครรภ์นะวันตรงนี้อะไร อ๋อตรงนี้เป็นกิจกรรมนะครับที่เข้าไปทำประดิษฐ์ของอะไรต่างๆเนี่ยมีเครื่องมืออยู่ข้างหลังด้วยจากนักประดิษฐ์สู่นวัตกรรมอันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมที่ต้องเสียตังค์นะอันนี้คือ Innovation Space นะครับอ๋อ เป็นของประดิษฐ์นะ เออเจ๋งดีนะ อันนี้จะเป็นเหมือนกับส่วนของของขายนะครับ ก็จะมีพวกของเล่น แต่พวกนี้เป็นของเล่นวิทยาศาสตร์ พวกตัวต่อจิ๊กซอว์ puzzle อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มีพวกแบบเกมไพ่นี่เป็นอะไรที่น้องๆเล่นอยู่ น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกการประดิษฐ์นะครับ มีพี่เลี้ยงด้วยนะครับ ต่อ อ๋อ เป็นตัวต่อ นี่น่าจะชอบนะ แต่ลิเป็นเกี่ยวกับสี โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูนะ ตรงนี้เป็นด้านข้างนะครับ มีอะไรบ้าง นี้เป็น meeting room นะครับ เขาก็ให้เด็กเข้าไปทำกิจกรรมนะครับ เกี่ยวกับการประดิษฐ์ lab หนึ่งนะ ไปดูก่อนนะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้เขามีแบบเหมือนกับกล้องจุลทรรศน์ด้วยนะครับเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวไปดูตรงนี้ อันนี้ lab สองนะ lab เขาไม่ได้เปิดให้บริการนะ เกี่ยววิทยาศาสตร์ อ่ะเรามาดูตรงนี้ ตรงนี้เป็นกีฬานะครับ จะไม่เกี่ยวกับตรงนี้ละ เป็นกีฬาในร่มนะมีตีแบดเล่นบาส ดีจังเลย แต่ร้อนนิดนึงนะ มีคนมาเล่นด้วยนะ นี่เขาฝึกอยู่เป็นกระบอง ก็มีคนเล่นบาสอยู่ตรงนู้น อ๋อ นี่คือ The Street Arena นะครับ ตรงนี้เป็นกฎระเบียบการใช้นะครับ เฮ้ย ข้างบนมีนะไปดูก่อนเป็นไร อ๋อ ข้างบนเป็นฟุตซอลนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นแบดมินตันนะครับ เมื่อกี้เห็นคนมาใช้บริการนะครับ เขาบอกว่าเสียเงินนะ ไม่ได้ฟรีนะครับ เขามาตีแบดนะครับ แต่ไม่แพงมากชั่วโมงละร้อย แต่ตอนนี้โคตรร้อนเลย ไม่รู้เล่นยังไง เป็นลมแน่ ร้อนมากเลยตรงนี้เพราะมันอยู่ใต้หลังคานะ มันอยู่ชั้นบนสุดเลย รับแดดเต็มๆเลยอะ ร้อนโคตรๆอะแต่ได้เหงื่อดี นี้ยังเป็นลานกว้างๆอยู่เลยนะครับ ยังเหมือนกับเขายังไม่มีอะไรนะ มันน่าจะเกี่ยวกับพวกเกมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะที่เขากำลังจะทำอยู่เขาบอกว่า Thailand eSport Arena คนยังไม่ค่อยเดินยังไม่ค่อยรู้จักนะ อันนี้คือชั้นห้านะครับ โอเคนะครับสำหรับใครนะครับที่วันเสาร์อาทิตย์นะ ไม่รู้จะพาลูกพาหลานไปไหนนะครับก็แนะนำที่นี่นะครับ Science Square นะครับที่ The Street Ratchada นะครับนี่เขาเปิดใหม่นะ แต่เปิดเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ อย่ามาวันธรรมดานะ ธรรมดาเขาปิดนะครับ มีกิจกรรมให้น้องๆ หนูๆ เล่นมากมายนะ แต่จะเป็นเน้นเกี่ยวกับพวกเสียงนะครับ ยังไงก็ลองพาลูกๆหลานๆ น้องๆ หนูๆ มาเที่ยวกันดูนะครับ ที่นี่ก็ดี ค่ากิจกรรมก็ไม่แพงด้วยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามให้นะคะแล้วเป็นน้ำใจที่อยู่ไปนะ